อะไรนะ นายปล่อยเขาไปงั้นเหรอ คนที่กล้ามาลักพาตัวชางกวนชิชิ มันต้องโดนแทงพันครั้ง และก็ค่อยๆฆ่ามันทิ้งซะ เธอไม่เข้าใจแผนของฉันที่ใช้เหยื่อเพื่อจับปลาตัวใหญ่งั้นเหรอ อย่ามาเล่นลิ้นนะ ฉันไม่มีปัญหากับแผนเขานะ ฉันเชื่อใจหวังเจิ้ง พี่เฉิงเฟย พี่ควรหยุดเข้าข้างเขาได้แล้วนะ ฉันเพิ่งโทรไปหาคุณลุงชางกวนและขอกำลังเสริมมา แต่เขาก็ปฏิเสธแล้วเขาก็บอกว่าแค่หวังเจิ้งคนเดียวก็พอแล้ว ฉันเองก็เชื่อใจหวังเจิ้งนะ เอ๊ะ แต่ถ้าเขาให้ยานั่นกับฉันห้าร้อยกรัม ฉันจะเชื่อใจเขามากกว่านี้อีก ฉันไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นแหละ ถ้างั้นฉันก็จะไม่พูด อ้ายเจ็บ เกิดอะไรขึ้นน่ะ มันคือประจำเดือนน่ะ มันเป็นแบบนี้มาทุกเดือน และหมอก็รักษามันไม่ได้ด้วย ฉันไม่รู้ทำไมว่าประจำเดือนของเธอถึงรู้สึกเจ็บมากกว่าคนอื่น เออ ฉันคิดว่าถ้าเธอไม่มีประจำเดือนนี่หน้าอกเธอคงจะโตกว่านี้ล่ะนะ ฮันชิงเย่ หวังเจิ้ง นายช่วยรักษาชิชิได้ไหม มันเจ็บจนจะตายแล้ว นอนลงไป เดี๋ยวฉันจะนวดเพื่อบรรเทาอาการให้ ถ้ามือของนายไปสัมผัสที่อื่น ฉันจะฆ่านายแน่ อ๋อ ฉันมีรสนิยมของผู้หญิงที่ฉันสนใจอยู่ และเธอก็ไม่ตรงตามรสนิยมของฉัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง หวังเจิ้ง นาย เอ๊ะ ตรงที่เขานวดมันไม่เจ็บแล้ว แปลกมาก อ้าย ชิชิ เป็นยังไงบ้าง มา มันไม่เจ็บแล้วล่ะ รู้สึกสบายสุดๆไปเลยล่ะ ก็ดีแล้วที่ไม่รู้สึกเจ็บ นายไม่นวดต่อแล้วหรอ ฉันจะนวดให้เธออีกทีวันพรุ่งนี้ การนวดทุกวันมันช่วยให้เธอกำจัดความเจ็บปวดของประจำเดือนนี้ได้ แต่การฝังเข็มและใบสั่งยาของฉัน มันช่วยให้เธอรักษาโรคนี้ได้หายขาดได้ ขอบคุณนะ เอ๊ะ นี่ฉันเพิ่งแตะสิ่งสกปรกนี่นา ฉันต้องรีบไปล้างมือแล้ว หวังเจิ้ง ไอสารเลว เฮ้อ หวังเจิ้ง ขอบคุณนะ แม่ง เอ้ย มันมาจากไหนวะ งง ก็แค่รักษาประจำเดือนเอง ไม่ต้องขอบคุณหรอก ยิ่งกว่านั้น มันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณหนูชางกวนเอง ฉันกำลังพูดถึงเรื่องที่นายช่วยพวกเราจากการลักพาตัวน่ะ คุณลุงชางกวนเป็นคนที่ถือห้างเสือของเรือยักษ์ใหญ่ของจีน และใช้เวลาแค่สิบปีในการพาตระกูลชางกวนไปสู่จุดสูงสุด ชิชิในฐานะลูกสาวเพียงคนเดียวของเขา ไม่ใช่แค่ศัตรูเท่านั้นที่จ้องจะลักพาตัวเธอ แต่คนที่สนิทกับตระกูลชางกวนต่างก็ต้องการลักพาตัวเธอ และใช้โอกาสนี้บังคับให้ลุงชางกวนลงจากตำแหน่งของเขาซะ ขอบคุณมากที่นายช่วยเหลือชิชิ และช่วยเหลือตระกูลชางกวน ฉันไม่คิดเลยว่านายที่ปกติจะทำตัวไร้สาระ พอถึงเวลาสำคัญจะพึ่งพาได้ขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลยที่คุณลุงชางกวนจะเชื่อใจนายมาก เขาคงเห็นบางอย่างที่ดีในตัวนายสินะ เอาล่ะ เธอไม่จำเป็นต้องรู้ภูมิหลังของฉันหรอก รู้ไว้แค่ว่าฉันเจ๋งสุดๆก็พอแล้ว เอ๊ะ ฉันขออะไรนายอีกอย่างหนึ่งจะได้ไหมล่ะ พ่อแม่ของชิชิหย่ากันตั้งแต่เธอยังเด็ก และลุงชางกวนเองก็ยุ่งอยู่กับการทำงานทั้งวัน นั่นคือเหตุผลที่ทำให้อารมณ์เธอแปรปรวนง่าย แต่เธอก็เป็นคนดีนะ ฉันแค่แกล้งเธอไปงั้นแหละ เธอไม่ต้องจริงจังหรอก หวังเจิ้ง นายสามารถช่วยชิชิได้ และในขณะเดียวกันก็ได้รับความไว้วางใจจากคุณลุงชางกวน นายเป็นใครกันแน่นะ พี่ใหญ่ คุณจะทิ้งแผนการลักพาตัวชางกวนชิชิ และยุติการร่วมมือกับเฉิงกังเหมยหรอครับ แต่เราพึ่งท่าเรือของเขา พื้นที่อะไรของเฉิงกังเหมยงั้นเหรอ กลุ่มเหมยหลงของเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของตระกูลชางกวนเลยแม้แต่น้อย ตอนนี้ตระกูลชางกวนได้ประกาศแล้วว่าจะเข้าสู่อุตสาหกรรมเครื่องใช้ภายในบ้าน เขาไม่มีทางปล่อยให้ลูกสาวของเขาถูกลักพาตัวไปได้หรอก นอกจากนี้หวังเจิ้งก็ได้กลับมาแล้ว เมื่อเทียบกับตาแก่นั่น ฉันคาดหวังกับหวังเจิ้งมากกว่า พี่ใหญ่ผมได้รับพิษ ในเมื่อเขาบอกว่าจะให้ยาแก้ยาแก้พิษนาย หลังจากสามเดือนนี้ สิ่งที่นายต้องทำคือ ทำตัวหน้าด้านเดินไปหาเขาและก็ นายห้ามทำตัวตันหาจัด เห่าจัดโหฉันเห็นอีก ไม่อย่างนั้นคราวหน้านายก็ไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้าอีก ดะได้ครับพี่ใหญ่ พะผมจะไม่ทำแล้ว หวังเจิ้ง นายกลับมาแล้ว แต่ทำไมนายถึงยังไม่มาหาฉันอีกล่ะ ฉันจะต้องตามหานายให้เจอ ไปชวนจุยเตอร์ เห็นฮันชิงเย่บอกอยากกินเป็ดย่างน่ะ ขโมย มีคนขโมย เอ๊ะ อะไรนะ นายรีบไปช่วยเร็ว นี่นาย รีบไปช่วยสิ ฮึ ว้าย เฮ้อ อย่า โอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณนะ ขอบคุณเธอมาก ฉันชื่ออยู่อ้านเหลียน เป็นประธานของร้านเสริมสวย หลี่กังเหลี่ยง นี่คือนามบัตรของฉันนะ เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ ถ้ามีโอกาส ฉันจะชดใช้คืนให้นะ ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่ไม่ไม่ นายสุภาพเกินไปแล้ว ในยุคนี้มีคนไม่มาก ที่จะมีทักษะแบบนายนะ เกะกะ หลีกทางไปซะ เอ๊ะ อย่าเบียดสิ ขอลายเซ็นหน่อยค่ะ ฉันมาก่อนนะ ชางกวนชิชิ ช่วยฉันด้วย ฮึ นายจับขโมย เพราะอยากให้ผู้หญิงมาลุมใช่ไหมล่ะ เชิญนายสนุกไปเถอะ ใจเย็นๆ มาทีละคนนะครับ ฉันแค่จับขโมยเองนะ พวกผู้หญิงพวกนี้ถึงกับมาขอลายเซ็นเลยเหรอ มันจะเวอร์เกินไปหรือเปล่าเนี่ย เหอ ตำรวจต้องทำงานพวกเธอหลีกทางซะ ชายคนนี้ถูกสงสัยว่าเป็นผู้ที่ทำร้ายคนอื่น เราจำเป็นต้องพิจารณารายละเอียด เพราะฉะนั้นโปรดมาให้คำปรึกคำ คำกับเราที่โรงพักด้วยนะครับ เขาทำร้ายคนอื่นงั้นเหรอ เขาอุตส่าห์จับขโมยให้นะ นายอยู่สาขาผิงเจียงใช่ไหม ใช่ ฉันยุ่งมาก เพราะฉะนั้นได้โปรดให้ความร่วมมือกับทางเราด้วย พวกเรา ยุ่งมากไม่มีเวลาไปกับนายหรอก หวังเจิ้งไปกันเถอะ ฮันชิงเย่รอเราอยู่ เอ๊ะ นายต้องไปกับฉัน ฮะ สาขาพิงเจียงสินะ ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอโทษที่ผมขอโทษที่ผมพากย์ผิดไปด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยครับที่เข้ามาชมไปแล้วครับ